อ๋อที่ เอาให้คุ้มนะเด็กดอยเอาเด็กดอยทำไร เด็กดอยทำไร ฮะ ปราสาทค่ะพ่อก่อปราสาทไว้ให้ เอ เออ เออ โอ้ยพี่วาพี่วาทำไรอ่ะ พี่วาทำไรพี่วาจะทำลายปราสาทเหรอ จะทำลายปราสาทเหรอหรือจะก่อปราสาท ไปยังลูกพี่วาพอยัง ไม่พอโอ้สู้ตายจริงๆ อันนี้นั่งเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ นี่เล่นชั่วโมงกว่าแล้ว ฮะ เหรอ เออ เอาโอ้ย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 ระวังเข้าตาระวังเข้าตา โอ้ แม่ทำอะไรอ่ะขุดทรายเหรอ เอาเอา เอาพังหมดแล้ว เอาพังหมดแล้วพังหมดแล้ว พังหมดแล้วพังหมดแล้ว พังหมดแล้วโอ้ เอาเอาเอา เอา อันพี่วาพี่วาม้าวิ่งม้าวิ่งโอ้นะครับเขามีบริการให้เช่าม้าขี่ด้วยนะครับ มีจักรยงจักรยานนะฮะ โอ้โอ้ พี่วาเป็นหมาเหรอ นะ เอาเอา เอา เอา ดูดูตูด ฉี่ฉี่ใส่กางเกง พี่วาพี่วาปวดฉี่ไหมไม่บอกพ่อ ทำมาไหนจ๊ะ ระวังเข้าตานะพี่วา นะครับบรรยากาศทะเลยามเย็นเนาะนี่เลย น้ำทะเลมาน้ำทะเลมาเอาลบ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 เอานั่งลงโอ้มาทะเลแต่กลัวน้ำทะเลนะคะคุณวา